สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 สิงหานะครับ เป็นวันอาทิตย์เนาะแต่ว่ามีคิวนะครับ ปล่อยเจ้าตัวที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่แหละนะครับ ก็เป็น FTR 240 นะครับ แปลงหน้าต้องบอกว่าหล่อมากนะครับ ต้องบอกว่าหล่อมากแล้วก็โหดมากนะครับ รวมไปถึงสเปคของตู้ 10 บานด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยขวัญชัยมาเช็ดทำความสะอาดให้กับทางลูกค้านะครับ เดี๋ยววันจันทร์ก็ทำการส่งมอบแล้วแหละนะครับ แต่นอกเหนือจากความหล่อเหลาเอาการของรถคันนี้แล้วนะครับ รวมไปถึงเรื่องของสเปคตู้นะครับ เดี๋ยวขวัญชัยมีทีเด็ดด้วยของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยนอกจากความหล่อเหลาเอาการแล้วเนี่ยยังจะมีอะไรที่เป็นทีเด็ดอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ เริ่มก่อนสเปคของรถก่อนก็แล้วกันนะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าตัว FTR นะครับ FTR 240 นะครับ FTR 240 6 ล้อใหญ่นะครับ FTR 240 6 ล้อใหญ่นะครับ ต่อนะครับ ต่อตัวถังเป็นแบบตู้บรรทุกนะครับ ตู้บรรทุกคันนี้เนี่ยต่อยาวนะครับ7เมตร80นะครับ7เมตร80 กว้างนอกนะครับ2เมตร55 ความสูงนะครับ ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่2เมตร55นะครับ อันนี้สูงบนนะครับ จากพื้นตัวตู้ถึงด้านบนนะครับ ส่วนในเรื่องของการตกแต่งนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะสุดในสายตู้แล้วแหละนะครับเนาะคันนี้ก็เป็นการแปลงหน้านะครับ แปลงหน้าจิก้านะครับ แปลงหน้าจิก้าเต็มระบบเลยนะครับ แปลงหน้าจิก้าเข้าไปนะครับ แปลงหน้าจิก้ารวมไปถึงแก้มชุบนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็เป็นเจ้าตัวยื่นย้ำกันชนนะครับ ยื่นย้ำกันชนรวมไปถึงมี คานนะครับคานหน้าด้วย แต่ว่าลูกค้าขอไม่ใส่เจ้าตัวสปอตไลท์นะครับ ก็เลยดูโล่งๆนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เพิ่มเจ้าตัวแป๊บน้ำเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ ไล่ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะมีกระจกนาซานะครับ กระจกนาซาซ้ายขวาแล้วก็มีเสาธงด้วยนะครับ ส่วนเจ้าตัวราวไฟด้านบนนะครับ ราวไฟด้านบนเนี่ยจะเป็น3ราวนะครับ ก็จะมีบาตาเน่1แล้วก็สปอตไลท์อีก2นะครับ ส่วนด้านบน คันนี้เนี่ยใส่เป็นลู่ลมทรงต่ำนะครับ แต่บางคนอาจจะมองว่าอ้าวทำไมเจ้าตัวลู่ลมมันถึงไม่รับกับเจ้าตัว ตู้ใช่ไหมครับ ขวัญชัยขออธิบายอย่างนี้เนาะเนื่องจากว่าถ้าเราจะเห็นกันนะครับ ถ้าเป็นรถตู้10บาน ตู้10บานเนี่ยความสูงตู้เนี่ยมัน2.50 เมตรอยู่แล้วแหละนะครับเราจะเห็นเขาใส่กันเจ้าตัวหมวกทรงสูงใช่ไหมครับที่จะ มีจอนด้วยนะครับที่จะมีจอนด้วยซึ่งหมวกเนี่ยมันจะรับกับเจ้าตัว ตู้พอดีนะครับแต่เนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยมีการแปลงหน้าเข้าไปนะครับมีการแปลงหน้าเข้าไปแล้วก็ใส่เจ้าตัวราวไฟเนี่ยถึง3ราวนะครับเราก็เลยต้องใส่เป็นหมวกทรงต่ำเข้าไปนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับเจ้าตัวช่วงช่องว่างระหว่างด้านบนหมวกแล้วก็ตู้เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะใส่ไอ้เจ้าตัวป้ายไฟเข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำให้มันรับกันนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมีนี่แหละครับ เจ้าตัว กันศาสตร์นะครับเจ้าตัวกันศาสตร์แล้วก็ใต้กระจกนะครับอันนี้ก็ใส่เป็นชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็เลี่ยมนะครับเลี่ยมบังโคลนนะครับเลี่ยมบังโคลนเลี่ยมบังฝุ่นนะครับ และใส่เจ้าตัวเบ้าบันไดนะครับเพื่อที่จะ ให้รับกับ เจ้าตัวยื่นย้ำกันชนด้านล่างนั่นเองนะครับ ถ้าบางคนดูด้านข้างแล้วอาจจะแปลกตาหน่อยนะครับขออธิบายอย่างนี้เนาะคือด้านข้างเนี่ยครับด้านข้างของเจ้าตัว240เนี่ยมันมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัว360นะครับถ้าเราจะเห็นเจ้าตัว360เนี่ย ตรงนี้นะครับตรงเนี้ย มันจะเต็มกว่านะครับตรงเนี้ยมันจะเต็มกว่าแล้วก็การทำเจ้าตัวเลี่ยมนะครับเลี่ยมบังฝุ่นแล้วก็เลี่ยมบังโคลนเนี่ยมันทำได้รับกันกว่านะครับรวมไปถึงเจ้าตัวเบ้าบันไดด้วยนะครับถ้าเป็น24เนี่ยเบ้าเขาจะเล็กนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นงานสั่งทำนะไม่ใช่เป็นงานสำเร็จรูปนะครับเป็นงานสั่งทำ เพื่อที่จะให้รับกับเจ้าตัวยื่นย้ำกันชนด้านหน้านั่นเองนะครับ เดี๋ยววนไปดูฝั่งขวาหน่อยก็แล้วกันนะครับ คันจริงสวยมากนะครับอยากจะให้จอดสัก1สัปดาห์แหละแต่ว่าลูกค้ารีบไปใช้งานเหลือเกินนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมีคันใหม่ตามมาแน่นอนนะครับส่วนด้านข้างนะครับก็ครอบตัวนี้เข้าไปนะเป็นโชน่องนะครับจริงๆมันไม่ใช่โชน่องหรอกแต่ว่ามันเป็น ครอบแปะเข้าไปนะครับเพื่อความสวยงามเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะใส่เป็นภาพอะไรก็ว่าไปนะครับตามความต้องการของทางลูกค้านั่นเองนะครับ ส่วนกระทะล้อนะครับกระทะล้อก็จะเป็นชุบนะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ แต่ว่าจุดที่ มีความพิเศษของรถคันนี้นะคือเนื่องจากว่าเรากับขวัญชัยกับทางลูกค้าเนี่ยคุยรายละเอียดกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับการ control งานเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยลูกค้าระบุมาเลยว่าอยากได้สีสีนี้นะครับแล้วต้องทำการสั่งสีจากร้านนี้ด้วยนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ย ตู้นะครับเจ้าตัวตู้เนี่ยเราต่อมาจากทางบ้านบึงนะครับเราต่อมาจากทางบ้านบึงเนาะเพราะว่าเรื่องของตู้เนี่ยครับเรารู้อยู่แล้วแหละเนาะว่าบ้านบึงเนี่ยคงไม่ต้องสาธยายอะไรเยอะนะครับเขาเก่งในเรื่องของการทำตู้10บานอยู่แล้วนะครับ แต่ในเรื่องของการแปลงหน้าเนี่ยขวัญชัยส่งรถไปต่อส่งรถไปแปลงหน้าไปแต่งหัวเนี่ยกับ อู่โชคเจริญทรัพย์นะครับมองเห็นไหมครับด้านล่างเนี่ย เนื่องจากว่ารถถ้ามีการแปลงหน้าลักษณะนี้นะครับถ้าเราเคยเห็นกันนะเนาะถ้าเห็นกันในท้องถนนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นรถแปลงหน้าอยู่ในรถพ่วงเกษตรนะครับรถพ่วงเกษตรพ่วงหินทรายนะครับหรือแม้แต่เซมิดัมนะครับแต่ว่า กรณีที่รถตู้10บานแบบนี้เนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นแปลงหน้าสักเท่าไหร่นะครับซึ่ง อันนี้ขวัญชัยก็พูดได้แค่ว่า แต่ละอู่เนี่ยมีความเก่งในการทำงานเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับเราก็เลยต้องเลือกส่งที่2อู่นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะส่งอู่ ถ้าถามว่าส่งอู่เดียวได้ไหมก็ส่งได้แหละครับแต่ว่างานที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่างนะเนาะนะครับถ้าถามว่าส่งบ้านบึงทำได้ไหม ก็ต้องเรียนตามตรงว่าทำได้นะครับแต่ในเรื่องของคุณภาพรายละเอียดการแต่งเนี่ยอาจจะ ต้องลุ้นหน่อยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับต้องลุ้นหน่อยเนาะเพราะว่าเขาเก่งในเรื่องของการทำสเปคตู้นั่นเองนะครับ ก็จริงๆแล้วอยากให้จอดสัก2-3 วันนะพอดีลูกค้าอยากมาดูหลายคนมากนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะแต่ว่าก็ ลูกค้านะครับ มาไกลมากนะครับมาจากกรุงเทพนะครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยก็ทำการส่งมอบแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคแบบนี้นะครับหรือว่าสเปคอื่นเนาะ อยากแต่งหล่อๆอย่างนี้นะครับอยากแต่งหล่อๆอยากแต่งจัดๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อขวัญชัยได้นะครับขวัญชัยอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์นะครับสาขาพิมายโคราชบ้านเรานี่แหละนะครับลองคุยกันดูนะครับ รถแต่งแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่า ต้องคุยกันนะครับต้องคุยกันเพราะว่า ถ้าคอเดียวกันน่ะคุยกันถึงจะรู้เรื่องนะครับเรื่องนี้เรื่องของการแต่งรถเนาะ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ